โอ้โหโซนต้องบอกว่าสปาที่ eforea spa at Hilton Pattaya เนี่ยเลิศสุดๆเลยเนาะเพราะว่าเป็นสปาหรูระดับ
ค่ะ
ห้า ดาวเลย
ใช
แต่ก่อนที่เราจะไปพูดอะไรกันมากไปกว่านี้เดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมกันก่อนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
่ ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่วงของสยามอัปเดตค่ะ by Hilton Pattaya นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสปาหรูระดับ ห้า ดาวนะคะนั่นก็คือ eforea spa at Hilton Pattaya ค่ะ และตอนนี้ปุ๊กก็อยู่กับสาวสวยของเราคุณโซนสกุลรัตน์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ดูแลในส่วนของ eforea spa at Hilton Pattaya เนาะถ้าพูดถึงสปา eforea ของเราเนี่ยนะคะ เรามีความพิเศษยังไงบ้าง
eforea Spa ของเราเนี่ยการทั้งตัวทรีทเมนต์ที่เรามีให้บริการรวมไปถึงการดีไซน์อย่างที่พี่ปูเห็นอันนี้คือได้ด้านหลังค่ะ
นี่ด้านหลังสวยมาก
คือเราค่อนข้างที่จะเน้นเฉพาะแล้วก็ให้การบริการที่เป็นมืออาชีพ
อื ม การบริการที่เน้นนะคะ เฉพาะเลยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
มากๆ คือเหมาะสำหรับทุกกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษหรือว่าคุณสุภาพสตรีนะคะ
ใช่
ที่เราพูดตรงนี้เพราะว่าเรามีในส่วนของผลิตภัณฑ์ ที่ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าแล้วก็
ค่ะ ใช่
เหมาะเหมาะมากๆสำหรับทุกๆ กลุ่มนะคะ
ค่ะ
ที่บอกอย่างนี้เพราะว่าอะไรให้คุณโซนได้ขยายความนิดนึง
ได้ ถ้าพูดถึงในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ย ลักษณะของการให้บริการที่ eforea Spa เนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นสาม journey หลักๆค่ะพี่ปู
ค่ะ
ซึ่ง
มาเหมือนการเดินทางเลยนะนะ
ใช่ เราจะเน้นเหมือนการเดินทาง ซึ่งตัว journey แรกเนี่ย เราจะเรียกว่า Essential Journey จะมีทั้ง
อื ม
Essential Journey มี Escape Journey แล้วก็ Men's Journey
ค่ะ
อย่างที่ที่พี่ปูได้ทราบ แต่เบื้องต้นว่าเราจะแบ่งการให้บริการออกเป็นทั้งผลิตภัณฑ์ที่เรารังสรรค์มาเพื่อสุภาพบุรุษ
อืม
เฉพาะ หรือว่าการดูแลทั้งผิวพรรณตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าของคุณสุภาพสตรี
ค่ะ ค่ะ นี่ อันนี้คือความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆค่ะ
ค่ะ
ในส่วนผลิตภัณฑ์ของเรานี่ก็เป็นแบรนด์นำเข้านะคะ
ใช
มี่ ทั้งจากออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ ของออสเตรเลียเราก็จะมีของราเดียซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของตัวทรีทเมนต์ซึ่งเอาเอ่อเขาเรียกว่า
ราเดีย อืม
culture ของทางชนเผ่าอบอริจินมาผสมผสานของการให้บริการ
อืม ค่ะ โอ้โห นอกจากจะสบายผ่อนคลายแล้วยังได้รับในส่วนของอารยธรรมนี่นะคะ
แปลกใหม่ ใช่ใช่
ของชนเผ่าด้วย ส่วนความพิเศษของเขาจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่น หรือว่าเวลานวดไปแล้วจะมีความรู้สึกประมาณไหนบ้าง
ค่ะ ตัวกลิ่นเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละผลิตภัณฑ์
อืม
แต่ละ ทรีทเมนต์เนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเราจะเน้นไปเรื่องของความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของของเราที่ที่นำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัวเคอร์สตินฟอเรียนที่นำมาจากอเมริกา
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเป็นลาเดีย
ค่ะ
หรือว่าไวตาแมนซึ่งมาจากออสเตรเลีย
ค่ะ
ตัวนี้เราจะเน้นมากเกี่ยวกับธรรมชาติค่ะอย่างลาเดียเนี่ยก็อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรมาจากพวกตระกูลเบอร์รี่
อ๋อ อื
อะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าเป็นของอเมริกาก็จะเป็นแร่ธาตุทางทะเล
ม ค่ะโอ้
ค่ะ
ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ
ใช
แล้วก็เหมาะสำหรับผิวพรรณของเรามากๆเลยถ้าเกิด
่ ค่ะศีรษะจรดปลายเท้าเลย
เออสวยหล่อกันตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะ แล้วถ้ายิ่งเราได้มาดูแลกันบ่อยๆ
ค่ะ
ก็จะยิ่งทำให้เป็นการฟื้นฟูนะเพราะว่าหลายๆท่านก็ปล่อยปละละเลยบ้าง
ใช่
ก็มีการทำงานหนักบ้างมาผ่อนคลายมารีแลกซ์บ้างนะคะ
ค่ะ
เหมือนเป็นการมาเติมพลังมาชาร์จแบตให้กับผิวของเราได้ด้วยนะคะดูแลกันค่ะ
ใช่ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ นอกจากความพิเศษของผลิตภัณฑ์นะคะ เรื่องของการให้บริการนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะ
ค่ะ
ในส่วนของพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้ผ่านการฝึกอบรม
ค่ะอย่างดีเพราะว่าที่เนี้ยเราจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านเอาไว้ประจำในการที่จะเขาเรียกว่าเป็นการ
ค่ะ อืม
refresh treatment คือเราจะมีการฝึกพนักงานฝึก
ค่ะ
skill รวมถึงกับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ทุกตัว
เพราะฉะนั้นอยากรู้เรื่องอะไรในเกี่ยวของผลิตภัณฑ์หรือว่าการให้บริการนะคะ
ค่ะ
ก็สอบถามได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราแนะนำในส่วนของกว้างๆแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์การให้บริการนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการออกแบบตกแต่งด้านหลังเรานี้ก็จะออกแบบตกแต่งได้แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
private มากๆนะคะแล้วก็วิวนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยู่ด้านในสปา อยู่ห้องทางนี้ห้องนวดทางนี้นะคะ มองออกมาเราจะเห็นวิวทะเล
จะเห็นวิวทะเลทางด้านนี้
สวยมากผ่อนคลายที่สุดนะคะแล้วรู้สึกว่าเออมันสบายมากๆ
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองนะคะ มาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ตรงนี้ดูนะคะ ในส่วนของท่านที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ต้องการจะดูแลผิวพรรณมาฟื้นฟูดูแลกันที่ eforea spa at Hilton Pattaya ค่ะ ผู้ชมเดี๋ยวไปพักสักครู่ เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกัน
ค่ะ
ในส่วนของที่ eforea spa at Hilton Pattaya และรวมถึง member ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะสมัคร member ต้องบอกว่าสิทธิพิเศษมากมายจริงๆที่รอคุณอยู่ เดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันค่ะ